อื้ออยู่ครับยังอื้ออื้ออึงอยู่ครับเป็นจรัสพรครับในแต้มนี้ครับ อาจจะขึ้นช้าไปนิดนึงครับแต่ก็ยังทันครับ
เทคนิคทำมาครั้งแรกนั้น แปดสี่ นะครับนี่ สิบห้าต่อสิบสี่
อื
โอ้โห
ม
จรัสพรขึ้นกับชัชชุอ่อน
ครับ ยอดถอยหลังไว้ได้นะครับโพซิเนนโก เอ้าอ้าวเราบล็อกได้ครับเราบล็อกได้เหมือนกันครับยี่สิบสองครับ เปิดได้ครับ อ้าวมาใต้จากการบล็อกบ้างครับทีมไทย
โอ้เขาขึ้น
จรัสพรครับ
ตีเร็วครับ
จรัสพร
สยัสโก้นะครับ
ครับ
ตีแล้วตีไม่สุดนะครับ ขึ้น รินอฟครับให้ ตีทัดร้องได้อ้าวใครต้องตั้งเพราะว่าเขาตีไปที่โสรยานะครับ อันเดอร์ซิโบรเขาเซเลซี่โอ้ย
อ้าวบล็อกได้ครับ
เป็นจรัสพรนะครับจรัสพรบรรดาศักดิ์
อืมมารินอฟหัวเสาอีกแล้ว บล็อกนี่แหละครับ
อ้าว โอ้โหสิบหกครับ
เอาละครับเอกูนู ตีพลาดนะครับ
Японцы поют, танцуют. Конечно, все в ожидании очередной игры своей национальной команды. Японки играют с Serbia. Это очень-очень интересно. Ну и за тем, как сборная России свои поединки проводит, тоже многие с удовольствием наблюдают. Вообще российскую команду в Японии любят. Если была возможность показать, как здесь на подъезде.